คณิตศาสตร์วันนี้ เสนอตอน โจทย์นี้ใช้เนื้อหาอะไรบ้างไปดูกัน
คอนจูเกต
ผลต่างกำลังสอง ก้อน กำลังสองสมบูรณ์ การบวก การลบ การคูณ แยกตัวประกอบ ตัวแปร เลขยกกำลัง
เศษส่วน
แต่ยังไม่จบแค่นี้ เรามาอธิบายข้อนี้ด้วยกันเถอะ
โจทย์โอเน็ตของม หก โจทย์บอกว่าถ้า x เท่ากับรูทสองบวกรูทสามส่วนด้วยรูทสองลบรูทสามและ y เท่ากับรูทสองลบรูทสามส่วนด้วยรูทสองบวกรูทสามแล้ว x กำลังสองลบสี่ xy บวก y กำลังสองเท่ากับข้อใด อันดับแรกเราก็จะหาค่า x และค่า y จากนั้นนำค่าที่ได้ไปแทนในสมการ x เท่ากับรูทสองบวกรูทสามส่วนด้วยรูทสองลบรูทสามเราจะกำจัดตัวส่วนให้ติดกลโดยการคูณรูทสองบวกรูทสามทั้งเศษและส่วน หรือเรียกว่าการคอนจูเกต ตัวเศษใช้เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ตัวส่วนใช้เรื่องของผลต่างกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง จากนั้นนำตัวเลขรวมกับตัวเลขได้เป็นห้าบวกสองรูทหกต่อมามาหาค่า y y เท่ากับรูทสองลบรูทสามส่วนด้วยรูทสองบวกรูทสามทำการคอนจูเกตด้วยเครื่องหมายตรงข้ามก็คือรูทสองลบรูทสามรูทสองลบรูทสองทั้งเศษและส่วน จากนั้นใช้เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ได้เป็นสองลบสองรูทหกบวกสามส่วนด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับห้าลบสองรูทหกจากนั้นนำค่าที่ได้ไปแทนในตัวสมการ x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองเท่ากับ ห้าบวกสองรูทหกทั้งหมดกำลังสองลบสี่ ห้าบวกสองรูทหก คูณด้วยห้าลบสองรูทหก บวก y กำลังสองก็คือห้าลบสอง รูทหกทั้งหมดกำลังสอง พจน์แรกใช้เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสอง ยี่สิบห้า บวก สองหน้าหลัง ให้เป็นยี่สิบ รูทหก บวกกับหลังกำลังสองก็คือยี่สิบสี่ ลบ สี่ พจน์นี้เป็นเรื่องของ ผลต่างกำลังสอง จะได้เป็น ยี่สิบห้า ลบยี่สิบสี่ บวกกับหลังกำลังสอง ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบรูทหก บวกยี่สิบสี่ แล้วก็รวมค่าตัวเลข เอายี่สิบห้า รวมกับยี่สิบห้า ได้ห้าสิบ ยี่สิบรูทหกตัดยี่สิบรูทหก ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่ได้เป็น บวกสี่สิบแปด พจน์นี้ได้เป็นลบสี่ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบแปดลบสี่ มีค่าเท่ากับเก้าสิบสี่ คือคำตอบ ของสมการนี้